พา Audi TT มาวอร์ม นะครับ มาเที่ยวช่วงตรุษจีน วันนี้นะครับ ที่สระบุรีอ่ะพี่สันติลูกค้าประจำเรา
ประจำ
นะ
ซื้อสองคันประจำแล้ว
ซื้อ2 คันแล้ว
<laughs> ประจำแล้วซื้อสองคัน
พี่สันติมาจากกรุงเทพเหมือนกันนะ มาแจม เดี๋ยวพาไปดูรถพี่สันติหน่อย นะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าเนี่ย ผมจะไม่ใช่ ร้านทั่วไป จะทิ้งท้ายคำว่าลูกค้าไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในไลน์กลุ่ม Exclusive นะครับ ผมก็จะเรียก คุณอาเรียกพี่ ต่างๆไปหมด แต่ไม่เคยเรียกใครว่าลูกค้านะครับ ของคุณอาสันตินี่ เอ้ย คุณพี่สันติเนี่ย <laughs> ใช่
เรียกอาไม่ซื้อแล้วนะครับ
พี่สันติเอาคันไหนมาวันนี้
ทับแปดครับผม
พี่สันติซื้อสองคันจากผมจากคันไหนบ้าง คันไหนบ้าง
มี123ครับ
กับทับแปด
เดิมๆแล้วก็ทับแปด
ทับแปดคันนี้เป็นรถที่พี่เบนซ์ใช้เอง
ใช่ ก็เลยติดใจเลย123จอดนอนเลย
เนี่ย ดูดิ เครื่องเจนะพี่นะ
เครื่องเจงครับผม
มันวิ่งไกลได้
วิ่งไกลได้สบายสบาย
สบายเพราะว่ามันเกียร์ออโต้ด้วย พี่สันติทำอะไรบ้างคันนี้
ทำอะไรมาถึงอาชีพอะครับ
ไม่ใช่รถเนี่ย
<laughs>
ทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆพี่เบนซ์ทำมาดีหมดแล้วครับดีหมดแล้วผมแค่มาทำให้มันสมบูรณ์
แต่ผมเห็นในไลน์กลุ่มพี่ลื้อกระจุยกระจายนะ
เอาสะใจพี่เบนซ์ก็ฝากมาแกบอกว่าช่วยทำสารต่อความฝันหน่อยวิทยุไม่ดัง
พี่สันติแกลื้อเยอะนะคันนี้เนี่ย ตอนนี้คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ย
กุญแจก็อยู่
คือจะเลอะหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะ
ใช่ ใช่ใช่
นี่เรามาเที่ยวกันสระบุรี เนี่ยดูดิ คือเก็บได้นะพี่สันติคือง่ายๆอ่ะผมว่านะคนผมยาว2คนเนี่ยเก็บรถเนี่ยโคตรกริปจริงๆ เนี่ยทรงเหมือนพี่เบนซ์เลยนะพี่สันติเนี่ยโอ้ ดูดินะครับ
เดี๋ยวได้กุญแจอยู่ข้างในไม่งั้นจะเปิดให้ดูว่าทำอะไรมาบ้าง นี่ครับ
โอ้โหมีตะกร้าด้วย
นี่สายไฟก็เดินใหม่นะครับนี่เนียนกริป
นี่พี่เดินเองเหรอ
เดินเองเลย
ใช่เหรอ
โอ้สภาพแรกเดี๋ยวรูปให้ดูถามพี่เบนซ์ดู
เหรอ โอ้โห
สภาพแรกมาอย่างกับใยแมงมุม
พี่สันติมีพื้นฐานเป็นช่างอยู่แล้วไหม
ใช่ใช่ผมเป็นช่างไฟแต่ไม่รู้เรื่องยนต์เลยเรื่องรถไม่รู้เลยครับ
เหรอ อ๋อ
YouTube ล้วนๆ
YouTube ล้วนๆ
YouTube กับพี่เบนซ์
คือจริงๆเขามีความสุขนะครับในการได้ทำรถนะครับ
ได้มีความสุขในการอวดด้วย
ใช่ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ระบบไฟไม่เยอะแบบนี้สามารถรื้อได้
หรือได้แต่ถ้าเยอะกว่านี้ไม่ไหว
ถ้าเยอะกว่านี้ถ้าเป็น E66 เป็นปาวานนี้ก็ไม่ควรนะครับ
เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง ใช่เสี่ยงครับ
นะฮะ สวยเหมือนตอนอยู่กับพี่เบนซ์เผลอๆสวยกว่าตอนเนี้ย นะฮะ
ก็มาสานต่อความฝันพี่เบนซ์ดีกว่าครับ
ใช่ ดูดิ วิ่งมาแป๊บเดียวนะพี่สันติที่ผมดูเมื่อกี้อ่ะพี่ตามมานะแป๊บเดียวเอง
ใช่ ก็100 กว่าตลอดนะครับ
ใช่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กับพี่สันติ นู่นแหละพรุ่งนี้แหละถึงได้กลับพร้อมกันนะ
ตกกระไดพลอยโจร
ใช่ โอ้โห ข้างใน
ก็นะครับมีวิทยุทำใหม่นะครับ
อันนี้ก็คือผู้หญิงขับมาแฟนพี่สันติขับมาเห็นไหมฮะ
ใช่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  เนี่ยครับตะกร้ายังวินเทจเลยไหมื
ค อพี่แกใช้งานจริงจริงๆนะผมบอกเลยใช้จริงๆ1
จริงครับ
2 3ก็ใช้จริง
ใช้จริงครับ
ครับ ดูดิ
เขินเขิน
มีอะไรบ้างที่พี่สันติทำไปใหม่ข้างใน
โอ้โหนี่ครับยางเปลี่ยนใหม่
ยางเปลี่ยนใหม่เหรอ
นี่นวมเปลี่ยนใหม่นะครับ
เหรอ
แล้วก็เนี่ยหน้ากากแล้วก็เนี่ยไปเพิ่มไอ้ เขาเรียกอะไรนะเกลือน้ำมันนะฮะ แต่ไม่ได้เจาะรถนะครับเนี่ย
เพิ่มเกะ ลายไม้ไม่ของเดิม
ของเดิมของเดิมทำความสะอาด
โอ้โหดูดิ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลำโพงไปติดเพิ่ม
อ๋อ เฮ้ยตรงยุคนะพี่ผมดูแบบ
ใช่ใช่
มันคลาสสิกวินเทจ
มันเป็น รุ่นใหม่แต่ว่าผมไปเลือกรูปแบบให้มันดูแบบว่า โบราณโบราณหน่อย
ครับ
อืม เนี่ยผมก็รื้อหมด
ดูสังเกตดูจากของนะครับว่าแกใช้งานจริงหรือเปล่า ใครบอกว่าใช้งานไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันรถคลาสสิกนะครับ ถ้าคุณดูแลดีผมเถียงใจขาดว่าใช้งานได้จริงๆนะ
ได้มาวัดกันเลยครับ
ใช่เนี่ยอย่างของพี่สันติไอ้ตรงลำโพงพวกสวิตช์เนี่ยก็ตีเอง
<laughs> นี่ทำเองครับทำเอง
โอ้โห
เนียนไหมครับเนียนนะ <laughs> เนี่ยผมก็ไปติดไอ้พวก USB เพิ่ม
ครับ
ก็เดินไฟเองไล่ไฟเอง
ใครอยู่ในไลน์กลุ่ม Exclusive นะครับหลายๆคนรู้จักพี่สันติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน YouTube บางทีอาจจะไม่ได้รู้นะครับพี่แกรื้อตลอดอะส่งรูปมาตลอดทุกวัน บางทีนั่งรื้ออยู่เป็น10 วันนะ เห็นไหมฮะ ส่งให้เพื่อนเบนซ์มันอิจฉา
<laughs>
นะขายมันขาย ต้องเก็บไว้ เนี่ยพี่สันติเก็บยาวแน่คันนี้ผมดูแล้ว
ใช่ยาวยาวหมดนะครับขายไม่ลงนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือพี่เลือกเอาก็คือ1 2 3
ใช่
เครื่องเดิม
ถูกต้องอันนั้นจะไม่ยุ่งกับมันจะพยายามรักษาความ ธรรมชาติของมันเดิมมัน
แต่คันนี้ตอนซื้อมาจากพี่เบนซ์เป็นเครื่อง J อยู่แล้ว
ใช่ก็เลยกล้าลุย
ก็คือมีทั้งเดิมและ J
อ่าใช่
ก็คือว่าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน
เพราะเดิมคันนั้นมันมือสองผมมือสองแท้ๆ
มือสองแท้
มือสองแท้ๆเพราะว่าโมโตแนะนำว่ามือสองแท้ๆผมก็เลยต้องเก็บ
ครับ
แล้วก็ทางโมโตก็บอกว่าพี่อย่าไปทำอะไรมันนะเสียดายของ
ใช่
ก็เลยต้องยอมให้มันอยู่สภาพอย่างนั้นไป
พี่สันติคันนี้ผมบอกพี่สันติอย่างนะ ไหนๆมันเป็นเจแล้วพี่โหลดอีกนิดนึงใส่ล้อเนี่ยสไตล์ผมเนี่ย
อย่ายุอย่ายุ <laughs> ยุแล้วยุแล้วเดี๋ยวไป
<laughs> ดูดิ
นี่อนาคตว่าจะหาไอ้สเตนเลสคิ้วล้ออีกเนี่ยก็ยังดูอยู่
ครับ โอ้ยคันนี้ผมบอกพี่สันตินะ แพง
อืม
นะ หาสภาพดีๆก็หาได้นะแต่โคตรแพงเลยอ่ะ เอง
จริงๆก็จะหาข้อมูลอยู่ว่าเนี่ยพวกแกะผมอยากจะแกะใจจะขาดแล้วแกะไม่ออก
ครับ พวกไหนพวกนี้นะ
ไม่กล้างัดไม่กล้างัด
โอ้อันนี้
แต่จริงๆผมซื้อเครื่องมือมาหมดแล้วนะ
ต้องปรึกษาพี่เบนซ์พี่เบนซ์น่าจะงัดแตกไปหลายเส้นแล้วเหมือนกัน
อืม
ขอบคุณพี่สันติมากนะครับ
ครับผม
นี่รถได้เยอะนะครับ ผมวิ่งอยู่ความเร็วประมาณ100ดูรถพี่สันติครับ โอ้โห อยู่ข้างหน้ารถกระบะคันนี้นะ โอ้โห
พริ้วเลยอ่ะ
วิ่งฉิวเลยอ่ะ บาไปแล้ว
แล้วเมียแกขับด้วยนะ
ผู้หญิงขับด้วยนะครับน่ะ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยว ขอแซงหน่อย
ให้รถกระบะ ออกซ้ายนะ
โอ้โห
ไหนนะ
ดูดิ อยู่ข้างหน้านะ ยังฉิวอ่ะ ดูดิ
นี่รถคลาสสิกทับแปดนะคะดูเครื่อง สุดยอด
เราต้องขับอ u ดี้ตามเลยดูดิ โอ้โห ผู้หญิงขับนะ ถึงบอกไงครับว่าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันทุกวันนะ อยากจะไปไหนก็คว้ากุญแจออกได้เลย แน่นอนว่ะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ